สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ฮะดีษโดยอาจารย์ยะฟัร รื่นพิทักษ์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الكريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความโปรดปรานความเอ็นดูเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบบรรดาพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกๆท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการอันฮะดีษจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องผู้มีอีมานที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องผู้มีความศรัทธาและพี่น้องที่ยืนหยัดอยู่ในหลักการของอันอิสลามตลอดจน พี่น้องที่อาจจะฟังนะครับ วิทยุเสียงอิสลาม สนใจนะครับในหลักการของศาสนา พี่น้องอาจจะเป็นต่างศาสนิกหรือว่าพี่น้องอาจจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมก็ตามนะครับวันนี้ผมมีคำพูดดีๆนะครับจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และน่าจะเป็นคำตอบนะครับในหลายๆคำตอบด้วยกันในการดำรงชีวิตในดุนยานี้ ว่าเราได้เห็นปัญหาต่างๆมากมายนะครับที่ถือได้ว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาการฆ่าหรือปัญหาการ สังหารชีวิตหนึ่งชีวิตใดหรือการ หย่าร้างครอบครัวหรือการ ตบตีหรือการทะเลาะเบาะแว้งระหว่าง คนที่เป็นเพื่อนฝูงนะครับหรือระหว่างคนที่จะอายุมากกว่าอายุน้อยกว่านะครับและเป็นปัญหาจนกระทั่งเป็นคดีความต้องขึ้นโรงขึ้นศาลหรืออย่างน้อยก็ต้องลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจ ท้องที่นั้นๆนี่นะครับวันนี้เรามาฟังเรื่องราวของท่านนบีนะครับเราจะได้รับคำตอบว่าศาสนาอิสลามอันสูงส่งนี่นะครับได้สอนอะไรกับพวกเราและได้สอนอะไรกับได้วางอะไรไว้ให้กับโลกนี้ เพื่ออะไรครับเพื่อให้เราทุกคนนะครับในฐานะบุคคลที่เป็นมนุษย์เป็นลูกหลานของบานีอาดัมก็คือเป็นลูกของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนั้นได้รู้ว่าเขาควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อขจัดปัญหาทั้งหลายเหล่านั้นที่ผมได้กล่าวมาในเบื้องต้นว่าให้หมดไป ในหรืออย่างน้อยก็ให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของความโกรธครับพี่น้องซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อิสลามนั้นให้การสนใจและก็เอาใจใส่ แล้วก็มีวิธีการมีแนวทางในการระงับความโกรธอย่างเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเป็นระบบนะครับอย่างเป็นเรื่องเป็นราวและถือได้ว่าใครสามารถที่จะระงับความโกรธของตัวเองได้ก็ถือเป็นบุคคลที่มีความแข็งแรงที่สุดณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่เคารพครับหะดีษวันนี้จากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ ได้กล่าวว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ไลซัชชะดีดุบิสุรอะติอินนามัชชะดีดุลลซียัมลิกุนัฟซะฮูอินดัลกอฎบี มุตตะฟะกุนอะลัยหะดีษบทนี้เป็นหะดีษบันทึกโดยตรงกันทั้งอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมนะครับเป็นหะดีษซอฮีฮ์ ท่านนบีนั้นได้บอกว่าไม่นับว่าเป็นผู้ที่แข็งแรงไลซัชชะดีดู ไม่นับว่าเป็นผู้ที่แข็งแรงนะครับบิสุรอะติในการที่เขาสามารถที่จะล้มคนอื่นได้ คือไม่นับว่าเป็นผู้ที่แข็งแรงที่สามารถที่จะล้มคนอื่นได้จะด้วยกำลังของตัวเองจะด้วยคำพูดของตัวเองจะด้วยการเจรจาอะไรก็แล้วแต่ไม่นับว่าเป็นความแข็งแรงนะครับ แต่ว่าอะไรครับในขณะนั้นอินนามัชชะดีดู แต่คนที่มีความแข็งแรงณที่รอซูลณที่อัลลอฮ์นะครับอัลลซียัมลิกุนัฟซะฮูอินดันกอดอบี นั่นก็คือคนที่สามารถควบคุม หรือว่าสามารถที่จะ ควบคุมอะไรครับนัฟซะฮูจิตใจของตัวเองอินดัลกอดอบีในขณะที่เขานั้นมีความโกรธอยู่ ไม่นับว่าเป็นความแข็งแรงในการที่เขาสามารถที่จะล้มคนอื่นได้ด้วยกำลังของเขาด้วยความโกรธของเขาด้วยการ โมโหของเขาเนี่ยนะครับแต่การแข็งแรงที่แท้จริงณที่อัลลอฮ์และณที่รอซูลนั่นก็คือว่าบุคคลที่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ นี่คือหะดีษที่สำคัญมากเลยนะครับ เป็นการบ่งบอกถึงจรรยามารยาทอันยิ่งใหญ่ของมุมิน ว่ามุมินนั้นสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องพยายามที่จะต้องระงับความโกรธและพยายามฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนที่มีความลุ่มลึกและเป็นคนที่ใจเย็น นี่คือสิ่งที่เป็นบุคลิกภาพของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งท่านนั้นไม่เคยโกรธนะครับแม้ว่าท่านจะโกรธนะครับ ซอฮาบะห์ก็จะเห็นด้วยกับสีหน้าของท่านแสดงว่าความโกรธของท่านนั้นท่านมีอยู่ท่านเป็นมนุษย์คนหนึ่งแต่ความโกรธของท่านไม่สามารถที่จะทำให้เกิดซึ่งกริยาที่ไม่งดงามได้คือแสดงออกที่สีหน้าว่าท่านนบีโกรธหน้าของท่านจะแดง แต่หลังจากที่ผ่านไประยะหนึ่งท่านนบีก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้เราจึงเป็นการบ่งบอกว่าการที่เรามีความโกรธปะทุอารมณ์โกรธขึ้นมาเราต้องควบคุมให้มันอยู่ในตัวเราให้ได้อย่าได้ทำให้ความโกรธดังกล่าวนั้นมันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น หรือมันเกิดกิริยาไม่งดงามเกิดขึ้นหรือเกิดปฏิกิริยากับคนที่อยู่ตรงข้ามกับเราคนที่เขายังโมโหคือเป็นคู่กรณีกับเรา นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นการบ่งบอกจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราทุกคนได้พยายามเพราะการที่เราระงับความโกรธเราพยายามที่จะคลุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ล้วนแล้วแต่เป็นผลบุญณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และแน่นอนเขาจะได้รับแจ้งข่าวดีคือสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากับคนที่ระงับความโกรธของตัวเอง มีหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับท่านอบีฮุรอยเราะห์ได้รายงานเช่นเดียวกันบอกว่าอันนะรอจุลันมีชายคนหนึ่งนะครับก็ละลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเอาซินียารอซูลุลลอฮ์ โอ้รอซูลของอัลลอฮ์ได้โปรดช่วยแนะนำฉันหรือว่าให้คำวะซียัตให้คำสั่งเสียกับฉันหน่อย เรียกว่าให้คำสั่งเสียที่ยิ่งใหญ่กับฉันหน่อยเพราะอะไรครับ เพราะว่าเป็นการบ่งบอกว่าคำว่าวะซียะห์คือเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน อาจจะเป็นคำพูดสุดท้ายระหว่างฉันกับดุนยาแห่งนี้ก็เป็นได้ด้วยเหตุดังกล่าวนี้เขาจึงใช้คำว่าเอาซีนียารอซูลุลลอฮ์โอ้รอซูลุลลอฮ์สั่งเสียกับฉันหน่อยว่าฉันควรจะทำอะไรในดุนยานี้ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้ คำพูดคำนี้จึงเป็นคำพูดที่เราหลายคนอาจจะคิดว่านบีคงสั่งเสียเรื่องละหมาดนบีคงสั่งเสียเรื่องซะกาตนบีคงสั่งเสียเรื่องการทำฮัจญ์นบีคงสั่งเสียเรื่องครอบครัวนบีคงสั่งเสียเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นอันเรื่องอันมากมายในเรื่องหลักการใหญ่ๆหรือเรื่องญิฮาดฟีซะบีลิลลาห์หรือเรื่องการท่องจำอัลกุรอานนบีคงสั่งเสียเรื่องเหล่านี้อย่างแน่นอนนะครับปรากฏว่าอะไรครับท่านนบีก็บอกว่าฟะกอละท่านนบีบอกว่าลาตักดอบ ท่านจงอย่าได้โกรธ ท่านจงอย่าได้โกรธ นะครับท่านจงอย่าได้โมโหท่านจงอย่าได้โกรธโกรธที่เหมือนกับโกรธกับตัวเองโกรธแล้วก็มีกิริยาท่าทางแสดงออกไปด้วยโกรธแล้วก็เกิดการ เรียกว่าทำร้ายคู่กรณีตรงข้ามด้วยโกรธแล้วก็โวยวายทำลายข้าวของไปด้วยโกรธแล้วก็ทำกิริยาจนกระทั่งกลายเป็นเหตุให้เกิดอย่างนั้นให้เกิดอย่างนี้ให้เกิดอย่างงู้นไปด้วยเพราะอารมณ์โกรธไม่ได้นำพามาซึ่งสิ่งใดนอกจากความเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นมากน้อยขึ้นอยู่กับการกระทำในขณะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้ท่านนบีซอฮาบะห์ท่านนั้นจึงถามท่านนบีบอกว่าฟะเอาซินียารอซูลุลลอฮ์ฟะรัดดะดะมิรอรอนเขากล่าวกับท่านนบีหลายครั้งด้วยกัน และทุกครั้งท่านนบีก็พูดว่าลาตักดอบลาตักดอบลาตักดอบท่านจงอย่าได้โกรธ ท่านจงอย่าได้โมโหท่านจงอย่าได้โกรธท่านต้องควบคุมอารมณ์ของตัวท่านเองให้ได้ นี่คือสิ่งที่เป็นการบ่งบอกว่าความโกรธนั้นแน่นอนนะครับถ้านบีสั่งให้เขารักษาละหมาดแต่เขายังเป็นคนที่นิสัยขี้โมโหอยู่ต่อไปเดี๋ยวเขาก็จะทิ้งละหมาด ถ้านบีบอกให้เขาทำดีต่อพ่อแม่เขาจะทำดีได้สักเท่าไหร่ครับถ้าเขายังโมโหอยู่เขายังมีอารมณ์ขุ่นเคืองอยู่เดี๋ยวเขาก็ทำดีได้พักหนึ่งเขาก็เลิกทำดี เรียกว่าการที่บอกว่าท่านนบีบอกไม่ให้โกรธมันคือตัวควบคุมกลไกในการทำคุณงามความดีทั้งหมดในหลักการศาสนา ดังเช่นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมากมายหนึ่งในนั้นในซูเราะห์อัลอัสที่เป็นซูเราะห์ที่สั้นที่สุดได้บอกว่าวะตะวาซอบิลฮักกีวะตะวาซอบิศซับรี และ สิ่งที่เขาจะสั่งเสียซึ่งกันและกันก็คือเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นี่เขาสั่งเสียซึ่งกันและกันมุมินผู้ศรัทธาก็สั่งเสียซึ่งกันและกันคืออะไรครับบิลฮักกีด้วยสัจธรรม วะตะวาซอบิศซับรีและสั่งเสียซึ่งกันและกันด้วยการอดทนครับด้วยความอดทน นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นการบ่งบอกว่าถ้าหากว่าเขาอดทนเขาไม่โกรธเขาจะสามารถรักษาสัจธรรมได้เขาจะรักษาอามันที่ซอและห์ได้เขาจะรักษาศรัทธาที่ดีงามได้และเขาจะรู้สิทธิระหว่างเขากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ทำและเขายังโมโหเขายังไม่โกรธเขายังโมโหอยู่เขายังเป็นคนที่ฉุนเฉียวอยู่เขายังเป็นคนที่โกรธง่ายอยู่เขาจะเสียทุกอย่างเสียทั้งสัจธรรมที่เกิดขึ้นเขาจะเสียทั้งอามันที่ซอและห์ด้วยเขาจะเสียอีหม่านที่ดีงามด้วยและเขาก็จะไปเสียไปพูดถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทางที่ไม่ดีไม่งามด้วยวันอียาซุบิลลาห์ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นการบ่งบอกกับเรานะครับว่าแน่นอนเหลือเกินนะครับว่าการความโกรธนั้นมันจะนำพามาซึ่งอันตรายอันมากมาย และดังเช่นเห็นในปัจจุบันนี้นะครับพี่น้องเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าถามว่าฆ่าเขาทำไมเขาตอบว่าอะไรครับผมโมโห ทำไมถึงไปทุบรถเขาทำไมถึงเป็นอย่างนี้ผมฉุนเฉียว ผมคุมอารมณ์ไม่ได้ ผมอยู่ในสภาพที่ผมไม่สามารถควบคุมได้ทำไมถึงไม่ให้เขาเข้าในซอยก่อนแล้วคุณค่อยรอให้เขาเข้ามาก่อนแล้วคุณค่อยออกไปแค่ขับรถกันแค่นั้นนะครับทำไมถึงบีบแตรใส่เขาถึงโมโหถึงเอาปืนไปยิงเขาเพราะอะไรด้วยเหตุดังกล่าวนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากความโกรธเท่านั้นนอกจากความโมโหหรือว่าหุนหันพลันแล่นเท่านั้นเองซึ่งเป็นคุณสมบัติของชัยฏอนครับพี่น้องนี่พูดตรงๆเลยนะครับว่าเป็นคุณสมบัติของชัยฏอนเป็นลักษณะของชัยฏอนเพราะชัยฏอนแน่นอนสิ่งหนึ่ง นอกจากความโอหังของตัวเองที่บอกว่าตัวเองดีกว่าท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามไม่สุญูดตามคำสั่งของอัลลอฮ์ไม่สุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์บอกว่าให้สุญูดต่อพระองค์ในฐานะที่พระองค์ได้สร้างอาดัมขึ้นมาเนี่ยนะครับ ทำไมล่ะครับ หนึ่งในนั้นในความ เขาเรียกว่าในความเย่อหยิ่งจองหองแล้วนั่นก็คือความโกรธ การพูดออกมาว่าอานะคอยรุมมินฮูคอลักตานีมินนารินวะคอลักตะฮูมินตีน ฉันดีกว่าอาดัมตั้งเยอะ ดียังไงครับ พระองค์ได้สร้างฉันมาจากไฟแต่อาดัมเนี่ยพระองค์ได้สร้างมาจากดิน เห็นไหมครับการคนที่บุคคลที่จะสามารถพูดคำคำนี้ออกมาได้จากปากของตัวเองเนี่ยมันไม่ได้มาจากอารมณ์ดีๆนะครับมันมาจากอารมณ์ที่โกรธ มันมาอารมณ์ที่พลุกพล่านที่อยู่ในใจของตัวเองเพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้นี่คือสิ่งหนึ่งที่อิสลามนั้นได้สั่งสอนอย่างลุ่มลึกครับพี่น้อง และความโกรธก็จะนำพามาซึ่งอันตรายอันมากมายที่เราคาดไม่ถึง ดังเช่นความสุขุมเยือกเย็นนะครับจะนำพามาซึ่งความดีอย่างมากมายที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกัน เวลาเราเสียเรื่องความโกรธไปเท่าใดเราจะได้ความดีจากความลุ่มลึกมาเท่านั้นความอดทนมาเท่านั้นเราเสียหายเรื่องพี่น้องเราอดทนเราจะได้พี่น้องกลับมาเราเสียหายเรื่องพ่อแม่อันเนื่องมาจากความโกรธเราจะได้พ่อแม่ของเรากลับมาเราเสียหายเรื่องสังคมเราจะเพราะความโกรธเราจะได้สังคมกลับมาเราเสียหายเรื่องศาสนาอันเนื่องมาจากความโกรธเราก็จะได้ศาสนากลับมาอยู่ในตัวเรา นี่คือสิ่งที่เป็นความอันตรายจริงๆมองดูผิวเผินอาจจะไม่มีอะไรแต่เราลองมองดูลึกๆในปัจจุบันนี้นะครับมีอะไรหลายอย่างจนกระทั่งคนหลายคนต้องไประงับความโกรธของตัวเองอยู่ในคุกเป็นเวลาหลายสิบปี หรือบางคนอาจจะถูกสั่งให้ประหารชีวิตก็ได้นี่คือความเลวร้ายที่เกิดขึ้นและเป็นการไม่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองแต่ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่มีความ สอนพวกเราได้อย่างครอบคลุมครบถ้วนให้เราทุกคนเนี่ยนะครับได้อยู่ในดุนยานี้หรือว่าอยู่ในสังคมนี้อย่างคนที่มีความอดทนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อมุซีบะห์ต่อบทกำหนดต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในดุนยานี้เพื่ออะไรครับเพื่อบุคคลที่แน่นอนนะครับคนที่อดทนเนี่ยที่พำนักที่รอคอยของเขาคือสวรรค์เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้พูดถึงเรื่องของการระงับความโกรธประการแรกครับพี่น้องนั่นก็คือเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราโกรธความโกรธนี่มาจากชัยฏอนนะครับ ท่านนบีบอกว่าฟัสตะอิซบิลลาห์ให้ท่านนั้นขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนให้พ้นจากมารร้ายทั้งหลายเพราะว่ามันความโกรธเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่มาจากชัยฏอน ก็คือให้เรากล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรอญีมอันนี้คือประการแรกประการต่อไปท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครที่โมโหคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านที่โมโหถ้าเขายืนอยู่ ให้เขานั่งครับพี่น้อง ให้เขานั่ง ถ้าหากว่าเขานั่งอยู่ให้เขานอนตะแคงข้าง เพราะฉะนั้นแสดงว่าการที่เราจะบุกจู่โจมทันทีทันใดในขณะที่เราโกรธนั้นศาสนาไม่นิยม ตอบโต้ทันทีทันใดด้วยกับร่างกายของเราด้วยกับวาจาของเราศาสนาไม่ส่งเสริมศาสนาสอนอะไรครับสอนว่าถ้าเกิดเขาด่าเราเนี่ยบางทีให้เราเย็นลงบ้างให้เราพยายามบ้างอันนี้ต้องฝึกฝนนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนามัสซับรุแท้จริงการอดทนคืออะไรครับยะตอซับบัร ก็คือเขาต้องฝึกฝนให้ตัวเองเป็นผู้ที่อดทน และความสุขุมนั้นยะตะฮัลลุมเขาจะต้องฝึกฝนให้ตัวเองมีความขันติให้มีความอดทนมีความนิ่งมีความรู้สึกสุขุมรอบคอบนี่คือสิ่งที่ศาสนาได้สั่งใช้เรานะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้นะครับท่านนบีจึงบอกว่าถ้าเกิดเรายืนอยู่เราอาจจะจู่โจมง่ายนั่งซะถ้าเกิดเรานั่งอยู่เนี่ยนะครับให้เรานอนซะเพื่อเราจะได้ไปถึงหรือทำการใดๆในขณะที่เราโกรธเนี่ยช้าลงไปเรื่อยๆอันนี้คือสิ่งที่เป็นการฝึกฝนมานะครับไม่ได้หมายความว่าเราปล่อยให้อารมณ์หรือว่าการครอบงำดังกล่าวมันหลุดลอยไปจนกระทั่งเรานี่นะครับไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยเวลาโมโหแล้วหูมันดับไปหมดเลยเหมือนกับคนหลายคนบอกนะครับว่าเวลาโมโหเนี่ยเหมือนกับเป็นคนหูดับคนหนึ่งคือใครอย่ามาพูดอะไรฉันไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นฉันต้องการคำเดียวคือสิ่งที่ฉันจะต้องเอาชนะให้ได้จะด้วยเหตุผลกลใดจะด้วยคำพูดจะด้วยการกระทำจะด้วยการยืนยันอะไรก็แล้วแต่บางครั้งนะครับมันไม่ได้ชนะนะครับแต่มันจะไปสร้างความเสียหายอีกมากมายมหาศาลในขณะที่เราโกรธท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกต่อไปว่าถ้าเกิดใครโกรธนี่นะ ให้เขานั้นเดินไปอาบน้ำละหมาด บอกว่าอะไรครับบอกว่าเพราะว่าความโกรธนั้นมาจากชัยฏอน และชัยฏอนถูกสร้างมาจากไฟ และสิ่งที่จะดับไฟได้คือน้ำครับนั่นก็คือน้ำละหมาดการอาบน้ำละหมาดนั้นเป็นคุณสมบัติของมุมินผู้ศรัทธาเชื่ออย่างชัดเจนนะครับว่าการที่เราเดินสามารถเดินไปอาบน้ำละหมาดได้ในขณะที่เราโกรธเนี่ยความโกรธจะต้องหายไปอย่างแน่นอนเพราะว่าอะไรครับเพราะแม้กระทั่งเราเห็นนะครับ สรรพสัตว์ทั้งหลายเวลาทะเลาะกันเนี่ยเราเห็นนะครับกัดกันแง้ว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 เนี่ยนะครับทำไงครับบางคนเอาน้ำสาดกับพี่น้องอย่างน้อยมันจะได้ไปที่อื่นมันได้แยกคู่กันไปนะครับหรืออาจจะมองในนัยยะมุมหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันว่าน้ำเนี่ยสามารถที่จะดับความโกรธได้ อันนั้นก็เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่ผมมองเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามเป็นการบ่งบอกให้กับเราว่าท่านนบีนั้นได้พูดว่าใครที่โกรธให้เดินไปอาบน้ำละหมาด เพราะความโกรธมาจากชัยฏอน และชัยฏอนถูกสร้างมาจากไฟ และท่านนบีก็พูดว่าน้ำที่ท่านอาบน้ำละหมาดเมื่อสักครู่จะดับไฟได้ นี่คือสิ่งที่เป็นสัจธรรมครับพี่น้องเป็นสัจธรรมความจริงให้เราทุกคนได้กระทำได้ปฏิบัติให้เราทุกคนได้ดำเนินการในการดำรงชีวิตของเราในฐานะผู้ศรัทธาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการรักษาหลักการด้วยการรักษาครอบครัว ด้วยการรักษาสังคม ด้วยการรักษากิจการที่คุณงามความดีที่ดีในการรักษาญะมาอะห์ เพื่อให้เราทุกคนได้ดำเนินการต่อไปได้เพราะแน่นอนการดำรงชีวิตหรือการดำเนินชีวิตของเราในดุนยานี้มันจะมีความโกรธขึ้นอย่างแน่นอนมันไม่มีทางหรอกครับว่าชีวิตของเรามันจะเรียบง่ายนะครับนั้นต้องอยู่บ้านคนเดียวอันนั้นเรียบง่ายโดยที่เราไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครเลยไม่ได้พูดจาคุยกับใครเลยอันนั้นก็ถือว่า เป็นคนที่ได้รับผลบุญน้อยครับแต่สำหรับคนที่มาชาอัลลอฮ์อยู่กับสังคมสำหรับคนที่อยู่กับผู้คนและโดยเฉพาะคนมีความปฏิสัมพันธ์กับองค์กรศาสนาหรือองค์กรไม่ศาสนาก็แล้วแต่ เราจะต้องเกิดความโมโหเกิดขึ้นอย่างแน่นอนมันจะต้องมีคนทำอะไรที่ไม่ถูกใจเราแล้วเราจะทำยังไงครับเราต้องอินนามัสซับรุยะตะซับบร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกฝึกไว้ ความอดทนที่แท้จริงคือการที่ท่านนั้นฝึกฝนความอดทน ไม่ได้หมายความว่าได้มาโดยที่ท่านบอกว่าเหมือนกับที่ผมพูดเมื่อสักครู่ใครมันจะไปนั่งได้ใครมันจะไปนั่งได้โมโหอยู่มันต้องเอาเลยสิอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนกับนักเลงที่เขาต่อยกันที่เขาตีกันถ้าเกิดไม่ตีไม่ต่อยก็ถือว่าเป็นคนขี้ขลาดตาขาวเป็นคนขี้กลัวอะไรประมาณนี้เป็นคนไม่ใจกับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วแต่จะพูดกันไปแต่ศาสนาอิสลามสอนให้เรามีความขันติธรรมสอนให้เราเป็นคนที่มีความซอบัตมีความอดทนสอนให้เรานั้นเป็นคนที่มีความสุขุมลุ่มลึกเพราะนั่นคือหลักการของอันอิสลามและเป็นการรักษาศาสนาและไม่ทำให้ เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมันใหญ่โตมโหฬารจนเกินกว่าเหตุจนเกินข้อเท็จจริงนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากกับพี่น้องนะครับในหะดีษในวันนี้นะครับก็อยากจะให้เป็นบุคลิกภาพที่สำคัญนะครับของผู้ศรัทธาพี่น้องลองทำนะครับอินชาอัลลอฮ์ท่านจะได้รับการปรับปรุงบุคลิกภาพอัคลากนะครับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนี่คือจรรยามารยาทของท่านนบีว่าท่านนบีนั้นเป็นผู้ที่อดทนมากเป็นผู้ที่มีความสุขุมมากเป็นผู้ที่มีการให้อภัยมากเป็นผู้ที่มีความลุ่มลึกมากด้วยเหตุดังกล่าวที่ท่านนบีนั้นพยายามนะครับที่จะเป็นคนที่ฝึกฝนให้ตัวเองนั้นมีความอดทนเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วอัลลอฮ์ก็จะให้ฮิกมะห์ให้ความ ที่เรียกว่าให้สติปัญญากับท่านให้ความเฉลียวฉลาดให้ท่านนั้นได้ทำอะไรถูกต้องถูกที่ถูกเวลาและนั่นก็จะนำพาสังคมไปสู่ความถูกต้องนำพาตัวเองไปสู่ใน ตำแหน่งสถานภาพที่ดีนำพาครอบครัวของเราได้รับประสบความสำเร็จทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ฝากพี่น้องติดตามนะครับรายการอันฮะดีษจากวิทยุเสียงอิสลามนะครับอะกูลุกอลีฮาซาฟะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ยะฟัดรื่นพิทักษ์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009 8493 999 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม